สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดนะครับผมใส่เบ็ดในนาข้าว มื้อนี้มาเป็นอีกหมายใหม่นะครับ <laughs> ลองเบิ่ง นะครับผมเบ็ดปากเบ็ดคันเท่านี้ล่ะ มื้อนี้เป็นหมาย เป็นนาเข้าเจ้านะครับพี่น้องจักสิมีปลาบ่มีปลา นั่งฟังอยู่คราวหนึ่งครับบ่มีเสียงสวบมีแต่เสียงเขียดจะหน้า เหยื่อที่เราใส่มื้อนี้ก็เป็นไส้เดือนนะครับผมเหยื่อไส้เดือน แต่ว่าผมก็อยากลองเบิ่งหลายๆหม่องเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งไดเนาะ ปกติในน้ำมันน่าจะมีปลาอยู่ <laughs> เพราะว่าปีนี้ฝนมันทันได้แห้งนะมันเป็นฝนรินซะหลาย เบิ่งกันครับผมว่าปลามันสิขึ้นมาบ่หมายเหล่านี้ ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยนำกันครับ ไปครับ นี่คือบรรยากาศหมายนะครับ ก็อยากหกๆแหน่เด้อครับ ผมลองเบิ่ง ว่ามันสิมีปลาบ่ <laughs> ปกติคันปลามันหลายสิสวบบุบบั่มบุบบับอยู่เด้ อันนี้อยากเงียบครับ ไปครับลุย น้ำก็ถือว่าพอดีได้ครับ น้ำประมาณนี้ นี่ครับผม บ่หลายบ่น้อย แต่ว่าสิมีปลาบ่ ฝนสิมาพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ลมคือฝนสิตกพี่น้อง วิววิววิวมานะ ครึ้มมาเนี่ยล่ะ มาแล้ว นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจังถามมาลุ้น ผลงานครับว่าสิเป็นจังไดเนาะหมายนี่ปลาเขา หน้าเขา แต่ว่าผมว่าน้ำมันอยากออกใสๆนะ ปกติ น้ำมันต้องขุ่นๆจังหน่อย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม ครับผม ฝนตกอีกแล้ว ขึ้นว่าสิมาเลาะฝนตกครับพี่น้องมาบ่ได้ ตกแห้งเติบอยู่ นี่ตอนเช้าก็ทันได้เช้าอยู่ครับ โอ้ นี่ครับผมตอนเช้าก็ยังมีฝนอยู่ เบ็ด ปลาย่านบ่กินเบ็ดอยู่ <laughs> มีปลาบูบูรอน ไปครับผม ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกัน ฝนเริ่มมาแห้งแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหปลาเข็งไหม เข็งใหญ่พี่น้อง ฝนเริ่มมาแห้งแล้วพี่น้อง โอ้ตกเบิดคืนเลยครับ ตกเบิดคืนเลย เข็งใหญ่ไปปน เบิดมือเบิดคืนเลย มือเบิดคืนเลยตัว โอ้ โห ฝนเริ่มมาแห้งแล้วพี่น้องเปียกเบิดแล้ว โอ้กินเลิกครับตัวนี้ กินเลิกก็สิเอาไปป่นด้วยกัน เริ่มเปียกได้ครับเนี่ย ครับผม ไปลุยตัว บรรยากาศบ่ค่อยเป็นใจปานใดพี่น้อง โอ้โห โถ่ โอ้โห เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เข็งใหญ่อีกแล้ว โถ่ เข็งนะ เข็งใหญ่ เข็งใหญ่ เออ เอา เห็นนิ่งๆ สิโดดลงน้ำซะละ นี่แหละครับผม ปลาเหยื่อไส้เดือน เข็งหมักตัวนี้ เข็งแม่ใหญ่อยู่ครับ ปลาบ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะ <laughs> สายเบ็ดคือเก่าอยู่ โอ้ย กิ๊บ นะครับ ฝนกำลังทังมาบัดนี้ <laughs> ฟ้าวเมือแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง ได้ปลาเข็งใหญ่ไปป่นอยู่ดอก มื้อนี้ฝนตกนะครับพี่น้อง อากาศบ่เป็นใจปานใด <laughs> มื้อหมานมื้อบ่หมาน นี่ครับผม พอดีได้ป่นปลาเข็ง ปลาค่อน้อย โอ้ ฝนกำลังทังมาแล้ว ผมเปียกเบิดแล้วพี่น้อง ว่ามันเซา ขึ้นก็ตก มีตกแฮงแน่ ตกรินแน่ครับ ปะปนกันไป ก็มื้อนี้เห็นครับผม บรรยากาศฝนตกริน สิเข้าเมือแล้วครับ <laughs> ฝนสิฮ่ำ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ